อาจารย์ป้อมท่านขอถ่ายรูป
อาจารย์ป้อมคนดังมาหาอาจารย์นอตตี้ถึงตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้เลยนะครับ คนดังแห่งหลักกิโล
อาจารย์ป้อม ครับเป็นเด้อ สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับได้ถ่ายรูปแล้ว
ได้ถ่ายรูปแล้วได้ถ่ายรูปแล้วนะ
<laughs> มาเว้าแม่ครับมาเว้าแม่
เป็นไงดีใจไหม นี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยดิเออได้ถ่าย
อืม
ไหนไหนอาจารย์เป็นยังไง
รูปกับอาจารย์แล้ว
อาจารย์ป้อมดีใจบ่ดีใจไหมได้มาเห็นแล้ว
อืม นี่ดูด้วยชัดไหมชัดไหมเอาใหม่ไหม
จะหนีมาตั้งแต่หลายวันแล้ว
เอาใหม่ไหม เอาไม่เห็น
โอ้ดีใจครับ
อืม
ไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่งั้นเอาใหม่
อืม อ๋อไม่เห็นหัวปู่
ได้ส่งให้ได้ส่งให้อาจารย์
เออเออเออเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้มีถ่ายให้
ได้ส่งให้
ใช่เดี๋ยวลาอาจารย์ป้อม
ไปลาไป ลาอาจารย์ก่อน ไป ไปลา ไม่
เดินทางกับอ่าหลักกิโลนะครับอาจารย์ป้อมลา
ไม่ถูกครับ
อาจารย์นอตตี้แล้วก็จะเดินทางกลับกิโล
อาจารย์ป้อมหลักกิโล จะเป็นลาอาจารย์นอตตี้นะ ได้เลขอะไรตอนวันนี้ไหน
เออเอา
ไหนไหน ไหน อืม อืม อืมแปลเอานะครับท่านผู้ชมอาจารย์ป้อมหลักกิโล นี่ครับโอ้ครับขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์ป้อมหลักกิโลที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
จะไปบุญกฐินที่สามหมอต่อจะไม่กลับสารคามนะคะ
โอ้เจ๊ตังไม่มาเลย เจ๊ตังไป ไปนู่นรับ